เนี่ยใช่ป่ะงานเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยเอาไว้ก่อนครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับนะฮะตอนนี้เจี๊ยบอยู่ที่งานโอท็อประดับ5ดาวเลยทีเดียวนะครับมีผลิตภัณฑ์มากมายไว้ให้ท่านได้จับจ่ายใช้สอยกันครับกับงานโอท็อปแห่ง
อ๋ออันนี้ไม่ใช่นะคะคุณเจี๊ยบ นี่คืองาน handmade งานฝึกอาชีพของผู้ใช้บริการสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรีค่ะ ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยขอโทษค่ะ
เป็นผลงานเป็นฝีมือของผู้ใช้บริการของที่นี่ เป็นงานฝึกอาชีพ
จริงป่ะ
เป็นอาชีวบำบัดนะคะ
อ๋อ
จนฝึกจนมีความชำนาญจนกระทั่งผลิตภัณฑ์ออกมาได้สวยงามอย่างนี้
อันนี้ก็คือเป็นนโยบายของธัญญโมเดล
นะคะ ใช่ค่ะ
ถูกต้องเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
เอาแล้วทำความเข้าใจไม่ใช่งานโอท็อปแล้วฮะแต่แปลว่าเป็นงานฝีมือ
งานฝีมือของผู้ใช้บริการ
นะฮะของผู้ใช้บริการ
ที่เข้ามาอยู่ณสถานที่แห่งนี้เป็นสถานคุ้มครอง
นะฮะ
นะคะ เราจะให้บริการปัจจัย 4 ด้านปัจจัย 4 ตามกระบวนการสังคมสงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพ
ครับ อ๋อ บำบัดฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพ
ฟื้นฟู ศักยภาพให้สามารถฝึกอาชีพเป็นอาชีวบำบัดหรือเป็น handmade ทำจนเกิดความชำนาญ และสามารถผลิตและขายได้
ครับ
ให้เกิดรายได้
อ๋อ
และตัวผู้ใช้บริการจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง เกิดความภาคภูมิใจ สรุปแล้วเขาก็คือ มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์สมัย
คือเท่าๆกันนะครับไม่ได้เป็นส่วนเกินของสังคม
ขายได้
สามารถประกอบอาชีพได้นะฮะแล้วก็มีเงินเก็บสะสมนะครับแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคมต่อไปในภายภาคหน้า
ช่วยเหลือตนเองได้ ค่ะคืนสู่ครอบครัวชุมชนและสังคมต่อไป
โอ้ยดีมากครับผมเอาแล้วครับผลงานทุกอย่างนี่คือใช่หมดเลย
นะคะ ใช่หมดเลยค่ะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะเชิญไปชมวิธีการผลิตตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้นะคะอาทิเช่น
เริ่มกระบวนเลยนะ มีอะไรบ้างครับ
จุดเด่นของที่นี่ก็จะมีทอเสื่อแล้วก็จักสานในรูปแบบต่างๆนะคะ
ครับผม นี่เจี๊ยบต้องเรียกท่านผอว่าเรียกว่าอย่างไงฮะที่นี่เขาเรียกว่า
ท่าน ผู้ปกครองสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรี
ผู้ปกครองสถาน แม่ใหญ่
นะคะแล้วก็จะ ผู้ใช้บริการจะเรียกคุณแม่ใหญ่นะคะ
เจี๊ยบขออนุญาตเรียกคุณแม่ใหญ่ด้วยดีกว่าแต่ไม่ได้ไปใช้บริการนะฮะจะมา
ค่ะ
ดูงาน
ค่ะเชิญเลย
นะแม่นะแม่ใหญ่ครับพาไปดูเลยฮะเขาทำอะไรกันบ้างคุณผู้ชมตามเจี๊ยบมาครับ
เชิญ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ไป เข้ามานะฮะเป็นห้องห้องหนึ่ง
ค่ะ สถานที่นี้เป็นห้องฝึกอบรมวิชาชีพ จักสานนะคะ แล้วก็ทอเสื่อ
อ่าฮะ อ๋อ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าใช้กบทุ่งฤาษี
เขา อ่าฮะพวก
นะคะ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีอยู่ที่นี่เยอะมาก
นะ
มาทำให้เกิดประโยชน์
กำจัดก็ยากด้วยนะของพวกนี้นะฮะเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นนะก็คือการมาทำเสื่อแล้วมาทำเครื่องจักสานอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ แล้วก็มีกรรมวิธีในการผลิต ซึ่งจะต้องใช้เวลาพอสมควรกบทูกเยอะเสียไม่เป็นไร
อ่าฮะ
เราฝึกจนเขาเกิดทักษะลูกเขามีความภาคภูมิใจที่สามารถทำได้ขายได้
ที่เขาทำออกไปจำหน่ายนี่ก็คือเขาก็ได้มีรายได้ด้วย
สวยสวยค่ะเดี๋ยวเชิญชม
ครับโอ้โหเก่งจังเลยงาน นี่กว่าจะได้ผืนนึงก็โอ้โหกล้ามขึ้นเลยนะ
ค่ะก็
3 วันต่อ1ผืนถ้าเกิดว่าสั่งล้อว่าจะสั่งสัก100 ผืนนี่ก็ไม่ต้องพูดกันเลยนะ
แต่ถ้าเราเร่งวันก็ วันเดียวก็เสร็จ
แล้วอย่างนี้คือเราฝึกกันยังไงอ่ะให้ทำยังไงอันนี้เรามีแบบให้ไหม
มีแบบค่ะต้องมีแบบ
ทำอันนี้ทำเองอ่ะคุณฮะป้าทำเองเหรอ
ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งได้กี่อัน
วันละสองลูก
วันละ2 ลูกเก่งแล้วเก่งแล้วนะฮะอันนี้ทำเองเลยเหรอแน่นมากเลยต้องใช้แรงเยอะไหม
ค่ะ
เนี่ยต้องดึงให้มันเข้าอ่ะ
ต้องดึงให้มันเสมอ
ยังไงอย่างนี้เหรอ
ค่อยกัน
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งนะครับของโครงการธัญบุรีโมเดลนะครับหรือว่าธัญโมเดลที่เขาเรียกติดปากกันแล้วกันนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะจากบ้านธัญหญิงนะครับจากคนที่ด้อยโอกาสทางสังคมนะครับ ให้มีความหวัง ให้กลับมามีอาชีพให้กลับมามีรายได้อีกครั้งหนึ่งไม่แน่นะครับคนที่ไร้ที่พึ่งแบบนี้อาจจะไปใช้ชีวิตในสังคมของเราอย่างมีความสุขตลอดไปก็ได้ครับวันนี้หมดเวลานะครับครั้งต่อไปโปรดติดตามนะครับว่าเจี๊ยบจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมแต่เป็นเรื่องดีๆอย่างแน่นอนวันนี้สวัสดีครับ